มาดูร้านร้านค้าของ ในเขื่อนบางเชี่ยวหลานนะครับ มีร้านค้าขายที่แช่น้ำแข็ง
หายเลยนะคะ
<laughs> มีผลไม้มี มีของ
ปลาอะไรคะมาดูเลยจ้า
เป็นร้านขายขายของที่เขาขายในเขื่อน
เอาไหม ลูกพี่ตักปักหมดให้เอาปลาอะไรพี่นี่แบบ
มีร้านเจ๊เหมียวปลาส้มมีปลาส้ม
นี่ไหมพี่
เป็นปลาน้ำจืด
ช่วยพี่เลยแหละไม่ไม่เลยฉัน
เป็นปลาน้ำจืด ปลาในเขื่อนนะครับ
อ้าวนี่ที่นี่สี่ร้อยจ้าโลกนี่จ้า
อันนี้เนื้อปลาบึกค่ะ
นี่นี่นี่ปลาในเขื่อนเหรอปลาในเขื่อนเหรอ
ปลาธรรมชาติ
อ่าเป็นปลาในเขื่อนครับนี่
โลร้อยจ้า
มีกบกบนี่กบทูดมั้งกบทูดป่ะ
กบทูดครับ
อ่า เป็นกบที่อยู่ในเขื่อนตรงนี้เป็น เป็นยังเป็นป่านะครับ
สี่สี่โลใช่ไหมจ๊ะสี่โลมั้ยเออเอาเอาสี่ตัวมั้ย
ปลานี่เหนียวปลาไม่น้อย
ไม่เขาจะเอาไปย่างมกย่าง
ย่างปลาแม่นร้อยปีโคเกลือ
ปลาเม่นปลาเม่น
ปลาที่เขาเคยกิน
ได้ห้าตัวตัก
ปลานินลูกเอาปลานินมาหน่อย
โลไหน
ปลาไม่โลร้อย
นี่ไข่ ไข่ปลานะครับไข่ปลา
นี่
ไข่ปลาเลยนี่
จ้านี่มันไก่ปลาอีซอกค่ะนี่มันไก่แม่ปลาจ้า
ไข่ปลาอีสกไข่
นี่แม่แม่ปลาเชื่อ
ของปลาในเขื่อน
แม่ปลาเนี่ยแม่ปลาลำปั๊มแม่ปลาแม่ปลาห้างแดงแม่ปลา
เป็นร้านค้าตั้งอยู่ที่ในเขื่อนรัชประภา จังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือชื่อเรียกเขื่อนเชี่ยวหลาน
นี่ปลาบึกก็กินได้ไหม
เอาโล
ดูเลยจ้า
ปลาเค็มปลาเดียวปลาช่อน
ปลาช่อนเดียวค่ะดูเลย
ครับปลาช่อนเดียวครับผม
พี่ปลาบึกก็ชิ้นนี้นะ สี่ร้อย
มีปลาส้ม นี่เป็นผลไม้ของภาคใต้ครับเรียกลองกองลูกลองกอง
ได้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 นี่ปลานิลนี่ค่ะปลานิลเมาเลยจ้า เอาไหมจ้าปลานิลจ้ามาดูเลยปลานิลจ้า ปลานิลทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะด้วยเนื้อไม่ไหม้แหลไม่ไหม้เลยพี่
เป็นปลาล่าเหรอ
เป็นไตปลาค่ะ
อ๋อเป็นไข่ปลานะครับไข่ปลาสดเหรอ
เป็นไตปลาค่ะที่เอาไปแกงไตปลา
อ๋อครับเป็นแกงไตปลานะครับ แกงไตปลา <laughs> โอ้ยแม่เขานี่สวยครับ <laughs> แกงไตปลา นี่กะปิครับ เป็นปลาจากในเขื่อนนะครับ วันนี้ปลาวันปลาทะเลนะ เอาปลากดน้ำจืดเหรอ ปลากดนะ
ลงไปวิทย์มาเลยเนี่ยมีเรือเข้าไป
ใช่เอากินได้ไม่เอาได้เลย ตักมาเลยแล้วคนนี้
ฝนตกแล้วล้าวถึงว่า
ตกแต่ว่าได้เองวะ
ครับ ฝนตกครับมาดูแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่จะชมขอบคุณมากครับอย่าลืมแวะเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขอบคุณครับ
อันนี้คือ
ดู
อ๋อนี่นะ
พอไหมน่าจะพอเออพอเพราะมันมีอะไรอย่างนะ
เราจะไปซื้อที่ไหนนะใครไงใคร
ไม่มีอะไร
ไม่มีเราจะเอาไปทำไมเดียว
อ๋อเดี๋ยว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 
ถ้าไม่มีเราจะเอาไปทำไมนะ
พริกไทยอ่ะ
ใจอ่อนเขาจะไปพัดข้าว
ลาดหนัก
ขนาดที่ไหน
พี่อยู่ตรงนั้นนี่พี่ออกไปตากคุณนะ
ไม่ออกจะไปจับคนตาย
อ๋อบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้านพี่นุ่น บ้านเจนุ่น ในหมู่บ้านจะสั้นเลย
ตรงนี้ครับนี่คนด่านเลยแบบแบบบ้านอะไรเดียว
เดียวเอง
ต้องออกหนอกเครื่องไปนิดนึงเดียวเราตอนไม่ต้องเอาตะกุ้นครับไม่ต้องเอาตะกุ้นทางบ้านครับมันมีร้านขายใหญ่อยู่ตรงปลายท่อง ตัวให้หมดเลย มีมีทุกอย่าง
ปลาบึกครับปลาบึก ดูบรรยากาศกลางฝน มองเห็นสันติริบๆนะครับ มีเรือ ฝนตกนะครับฝนตก อย่าดูฝนตกนะครับ มาดู ตลาด เชี่ยวหลานนะครับ ของขายเป็นประเภทของ ของกินตลาดนัดนะครับ <laughs> ขายได้นะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เห็ดแคงก็เป็นแคง <laughs> เป็นตลาดเล็กๆนะครับมีของขายพื้นบ้าน
เอาปลาเอาเทไปเก่งส้มเอาไป
เอาใส่ในปลานะ
มีตะไคร้มี
นี่กันอะไรนี่
ของพื้นบ้าน ยอดผักกูดยอดผักหนาม
มีไหมผักบอลมีไหม
เดี๋ยวชมแกงก่อนชมแกงก่อน <laughs> มีแกงหลายอย่างนะครับ แม่ค้าเจดียิ้มใหญ่ <laughs> ขอบคุณมากครับ มีแกง หมูต้ม มีปลาเค็ม หมูมันหมูส้มนะครับ ชิ้น เดี๋ยวถ่ายไหมคะขนมอ่าขนม ขนมอะไรเนี่ยขนมอะไร
ค่ะ
ขนมอะไรนะ
ขนมปัง
อ่าขายขนมปังนะครับขนมหวานครับให้ชมขนมหวานครับ
อันนี้ขนมหวานค่ะ
หวานหนมครกหมูปิ้งค่ะ
อ่าครับผมภาพสวยงามมากครับ
ค่ะ
<laughs>
แม่ค้าสวยหรือเปล่าอ่ะ
แม่ค้าก็สวยนะครับแม่ค้าสุราษฎร์ธานีสวยมากครับ
ค่ะ
<laughs> แม่แม่แม่ค้าเชี่ยวหลานสวยมากครับ
บางไปค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณมากครับ
พี่ถ่ายรูปทำไมครับ